สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนักพัฒนา LINE Developer Thailand ทุกท่าน บีทนะคะ คุณสิริบุญเกียรติค่ะ ปัจจุบันบีทเป็น Senior Data Engineer ที่ LINEMAN Wongnai ค่ะ ถ้าให้พูดถึง เอ ไอ Artificial Intelligence หรือ Machine Learning นะคะ เชื่อว่าในปัจจุบันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนค่ะ บีทนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสนใจในเทคโนโลยีเหล่านี้มากๆค่ะ โดยเฉพาะในด้าน Computer Vision นะคะ หรือการที่เราทำให้ Machine สามารถมองเห็นรูปภาพแล้วก็วิดีโอ เหมือนที่มนุษย์สามารถมองเห็นแล้วก็ดึงข้อมูลออกมาวิเคราะห์ต่อได้ค่ะ วันนี้นะคะบิ๊กก็จะชวนเพื่อนๆ นักพัฒนา LINE Developer ทุกคนนะคะนำ เอ ไอ Service เข้ามาพัฒนาต่อยอดแชทบอทของเพื่อนๆค่ะ เพื่อสร้างเป็นนวัตกรรมนะคะ ที่จะมาตอบโจทย์ผู้ใช้งาน LINE User ค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่มากขึ้นด้วยค่ะ โดยบิ๊กได้เตรียม use case มาแล้วนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆ พัฒนาตามได้ไม่ยากแน่นอนค่ะ แล้วเพื่อนๆ จะพบว่าการเอา Machine Learning เข้ามาประยุกต์เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ เรามาทบทวนคอนเซปต์ของ Artificial Intelligence หรือว่า Machine Learning กันอีกสักนิดค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบัน Artificial Intelligence หรือ Machine Learning เข้ามามีบทบาทของในชีวิตเรามากเลยค่ะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการคิด การอ่าน การฟัง แล้วก็การมองค่ะ สำหรับในเรื่องของความคิดหรือ brain นะคะ เราสามารถที่จะทำให้ Machine คิดวิเคราะห์ข้อมูล แล้วนำข้อมูลนะคะ มาทำนายอนาคตได้ค่ะ และสำหรับในเรื่องของการอ่านหรือว่า language นะคะ เราสามารถที่จะให้ Machine เนี่ยอ่านบทความหรือว่าข้อความที่ถูกพิมพ์มานะคะ แล้วก็เข้าใจบริบท หรือว่าเข้าใจเนื้อหาของผู้พิมพ์ ที่ผู้พิมพ์ต้องการจะสื่อสารอะไรได้ค่ะ และในเรื่องของ voice หรือเรื่องของการฟังนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงโทนสูง หรือโทนต่ำ เราสามารถทำให้ Machine เข้าใจอารมณ์ของผู้พูด สามารถระบุตัวตนของผู้พูดผ่านเสียงนะคะ หรือแม้กระทั่งสั่งงานด้วยเสียงได้ค่ะ ท้ายที่สุดเลยก็คือเรื่องของ vision หรือการมองนั่นเองค่ะ เราสามารถทำให้ Machine มองเห็นรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะคะ ดึงข้อมูลออกมาจากรูปภาพวิดีโอ มาวิเคราะห์ประมวลผลต่อได้ค่ะ เราเรียกสิ่งนี้ว่า Computer Vision ค่ะ เพื่อนๆ น่าจะเห็นหลาย ๆ แอปพลิเคชันของ Computer Vision ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแน่ ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Object Detection นะคะ หรือการตรวจจับวัตถุที่อยู่ภายในรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นรูปรถ หรือว่ารูปสิ่งของอื่น ๆ ค่ะ Facial Recognition นะคะ หรือว่าการตรวจจับใบหน้าของบุคคลค่ะ ว่ามีบุคคลอยู่ในภาพนั้นไหมนะคะ แล้วบุคคลนั้นคือใครค่ะ ท้ายที่สุดคือเรื่องของ Optical Character Recognition หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า โอ ซี อาร์ นั่นเองค่ะ โดยเจ้า โอ ซี อาร์ นะคะ ก็คือการที่เราให้คอมพิวเตอร์มองรูปภาพนะคะ แล้วก็ดึงข้อความตัวอักษรที่อยู่ในรูปภาพออกมาเพื่อวิเคราะห์ต่อนั่นเองค่ะ และ use case ที่วิจะมาชวนเพื่อนๆร่วมพัฒนาวันนี้ก็เกี่ยวกับ โอ ซี อาร์ นั่นก็คือ Virtual Run นั่นเองค่ะ Virtual Run หรือ Running Assistant Bot นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง use case ที่เราจะร่วมพัฒนาด้วยกันวันนี้ค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าการวิ่งเป็นหนึ่งกิจกรรมที่หลายๆคนให้ความสนใจมากในปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กหรือคนสูงอายุค่ะ เราเห็นนักวิ่งหลายๆคนออกมาวิ่งกันเยอะมากค่ะ แต่ละคนก็มีแอปพลิเคชันที่ใช้ในการวิ่งที่แตกต่างกันค่ะ และเนื่องด้วยข้อจำกัดหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาสถานที่และโรคระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่สามารถออกไปวิ่งตามงานวิ่งได้ค่ะ แต่บางคนก็ยังสามารถที่จะวิ่งในพื้นที่ส่วนตัว เช่นในสวน ในซอย หรือว่าในบ้านได้นะคะ Virtual Run จึงมาเป็นหนึ่งทางเลือก ให้นักวิ่งเนี่ยสามารถที่จะวิ่งออนไลน์แล้วส่งผลวิ่งร่วมแข่งขันกับนักวิ่งท่านอื่นๆได้ค่ะ และ Running Assistant Bot ก็ตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่านักวิ่งที่มาจากหลายแอปเนี่ยสามารถจะมาร่วมแข่งขันด้วยกันสะสมผลวิ่งไปด้วยกันผ่านทางไลน์ได้ค่ะ และสิ่งที่นักวิ่งต้องทำนะคะ ก็ออกไปวิ่งค่ะ แล้วก็วิ่งด้วยแอปพลิเคชันที่วิ่งอยู่ปกตินั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากที่วิ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งผลการวิ่งนะคะ ที่เป็นรูปภาพเข้ามายัง Running Assistant Bot ค่ะ โดยเจ้าบอทตัวนี้นะคะ ก็จะเอารูปภาพมาทำ โอ ซี อาร์ แล้วก็ดึงสถิติการวิ่งมาเก็บไว้เพื่อวิเคราะห์ประมวลผลถัดไปค่ะ อาจจะเอามาวิเคราะห์แล้วก็แนะนำแผนการวิ่ง หรือว่าเป็นสถิติในการแข่งขันกับเพื่อนๆใน Virtual Run ด้วยกันค่ะ เห็นอย่างนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าจะทำ Virtual Running นะคะ เราจะใช้เทคโนโลยีอะไรกันบ้างค่ะ ตอนนี้พี่ก็จะแนะนำสามเทคโนโลยีหลักๆนะคะ อันแรกเลยก็คือ Line Messaging เอ พี ไอ นั่นเองค่ะ โดย Line Messaging เอ พี ไอ นะคะ ก็จะใช้เชื่อมต่อกับ Line Channel ของ Running Assistant Bot ค่ะ ถัดไปก็คือ Google Cloud Function ค่ะ จะทำหน้าที่เป็น Function as a Service ค่ะ โดยเพื่อนๆ สามารถพัฒนาได้หลากหลายภาษาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษา Python Node.js นะคะ โดยจะทำหน้าที่ในการจัดการกับ Webhook หรือว่าอีเวนท์ที่เข้ามาค่ะ ไม่ว่านักวิ่งของเราจะส่งรูปภาพ หรือส่งข้อความเข้ามานะคะ ก็จะเซิร์ฟตัวนี้เป็น Webhook ค่ะ และถัดไปก็คือ Google Cloud Vision เอ พี ไอ ค่ะ ซึ่งเราจะใช้ในการทำ โอ ซี อาร์ ค่ะ ลองมาทำความรู้จัก Google Cloud Vision เอ พี ไอ กันสักนิดค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า Google Cloud Vision เอ พี ไอ นั้นคือ เอ ไอ as a Service ค่ะ กระซิบเพื่อนๆนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วมี เอ ไอ as a Service อีกเจ้าหลายเจ้าให้ลองใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Tencent หรือ Microsoft แต่ว่าวันนี้เราเลือกใช้ของ Google ค่ะ โดย Cloud Vision เอ พี ไอ นะคะ ก็มาพร้อมกับ Machine Learning Service นั่นก็คือ Object Detection คือตรวจสอบวัตถุที่อยู่ในรูปภาพ Facial Detection ระบุใบหน้าบุคคลที่อยู่ในรูปภาพ และสุดท้าย Landmark Detection หรือตรวจสอบสถานที่ที่อยู่ในรูปภาพค่ะ เอาละค่ะ รู้จัก Service แล้วก็เครื่องมือที่เราใช้ในการพัฒนากันแล้ว ต่อไปเราลองมาดู Architecture หรือว่าโครงสร้างสถาปัตยกรรมของ Running Assistant Bot ตัวนี้กันหน่อยค่ะ ว่ามีโครงสร้าง Component ไหนบ้าง ที่จะมาช่วยกันประกอบให้เพื่อนๆสามารถพัฒนาตามได้ค่ะ โดยโครงสร้างสถาปัตยกรรมอันนี้นะคะ บีทก็ออกแบบมาเพื่อให้ Line Messaging เอ พี ไอ เชื่อมต่อกับ Google Cloud Platform ค่ะ เพื่อนๆสามารถพัฒนาตามได้ไม่ยากค่ะ มาดูกันทีละ Component นะคะ โดย Component แรกก็คือ Google Cloud Function นั่นเอง ที่เป็นฟังก์ชัน as a Service นะคะ ตัวนี้จะใช้ Serve และรองรับ Webhook Event ที่ส่งมาจาก Line Messaging เอ พี ไอ นะคะ ไม่ว่าจะนักวิ่งส่งข้อความมาสอบถามนะคะว่าวิ่งเป็นยังไง ควรจะวิ่งโปรแกรมไหนดีนะคะ หรือว่าส่งรูปผลการวิ่ง ส่งการบ้านมาให้ตรวจค่ะ Component ถัดไปก็คือ Dialog Flow ค่ะ Dialog Flow เป็นเหมือนมันสมองของแชทบอทนะคะ เพื่อนๆ หลายคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่า Dialog Flow Concept ของมันก็คือ Natural Language Understanding หรือการที่เราทำให้ Machine เข้าใจภาษาที่มนุษย์ใช้สื่อสาร แล้วก็สนทนาด้วยกันได้ค่ะ โดย Dialog Flow ตัวนี้เราสามารถที่จะ train ตามที่เราอยากได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น train ให้สามารถตอบคำถามเรื่องการวิ่ง เรื่องอาหารโภชนาการนะคะ ที่ต้องดูแลนักวิ่ง หรือแม้กระทั่งให้กำลังใจนักวิ่งค่ะ ให้ไปวิ่งได้อย่างต่อเนื่องค่ะ Component ถัดไปก็คือ Cloud Vision เอ พี ไอ ที่เราจะใช้ในการทำ โอ ซี อาร์ ค่ะ หลังจาก โอ ซี อาร์ เสร็จแล้วก็ต้องเก็บผลการวิ่งไว้เป็นสถิติเอาไว้แข่งกับเพื่อนใช่ไหมคะ Component ถัดไปคือ Cloud Firestore ค่ะ โดยข้อมูลที่เราได้นะคะ เราจะเก็บในฐานข้อมูล Cloud Firestore ซึ่งเป็นฐานข้อมูลแบบ NoSQL และเก็บแบบ Documentation นะคะทำให้การเชื่อมต่อหรือว่าการอ่านข้อมูลเนี่ยง่ายค่ะ และท้ายที่สุดเลย เพื่อให้แชทบอทตัวนี้มีความสมบูรณ์นะคะ เราจะขาด สาม Component นี้ไม่ได้เลย นั่นก็คือ Stack Driver BigQuery แล้วก็ Data Studio ค่ะ โดยทุกการ interaction ของนักวิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่งข้อความส่งรูปส่งสติกเกอร์ เราสามารถที่จะเก็บ log เข้า Stack Driver แล้วนำข้อมูลเข้าไปยัง BigQuery ที่เป็นฐานข้อมูล Data Warehouse นะคะ เพื่อวิเคราะห์แล้วแสดงทำเป็นแดชบอร์ดบน Data Studio ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมการใช้งานของผู้ใช้แชทบอทนะคะ มีประโยชน์มากๆค่ะ เพราะว่าเราจะได้พัฒนาแชทบอทของเราเนี่ยให้ดีขึ้นตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้มากขึ้นค่ะ ถึงจุดนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคันไม้คันมืออยากจะโค้ดกันแล้วนะคะ แต่อย่าพึ่งค่ะ ใจเย็นๆ บีทมีอีกหนึ่งความลับจะมาบอก นั่นก็คือ Line Messaging เอ พี ไอ เอส ดี เค นั่นเองค่ะ เอส ดี เค เหล่านี้นะคะเป็น Official เอส ดี เค ที่ทาง LINE สร้างขึ้นมานะคะ Wrap up Messaging เอ พี ไอ ให้เพื่อนๆนักพัฒนาสามารถพัฒนาแชทบอทได้ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ โดย Line Messaging เอ พี ไอ เอส ดี เค นะคะ ก็มาพร้อมกับ สอง คอนเซปต์นะคะ ในการจัดการอีเวนต์ทั้งขาเข้าและขาออกค่ะ โดยเรามี Handler นะคะ ในการจัดการอีเวนต์ขาเข้าค่ะ และ Line Bot เอ พี ไอ ในการจัดการอีเวนต์ขาออก ไม่ว่าจะเป็นการส่ง Message Reply หา User นะคะ การ Push Message หรือว่าการ Broadcast Message ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ว่าทำงานยังไง เรามาดูโค้ดกันสักนิดค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆนักพัฒนาหลายคนนะคะ น่าจะต้องเคยแกะ Line Webhook Event ที่เป็น JSON ค่ะ ซึ่งเราจะต้องมานั่งหา Element นะคะว่าอันไหนเป็น Text อันไหนเป็น Image นะคะ หลังจากหา Element เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องเขียน if else หลายบรรทัดนะคะ ซึ่งทำให้โค้ดของเราดูไม่ clean แล้วก็ maintain ยากมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆ เปลี่ยนใจมาใช้ Line Bot เอส ดี เค นะคะ เรามี Handler นะคะ ที่จะมาช่วยจัดการส่วนนี้ทำให้เพื่อนๆ ไม่ต้องเขียน if else เยอะค่ะ โดยตัวอย่างที่เป็น Python นะคะ เพื่อนๆ สามารถประกาศฟังก์ชันที่เป็น decorator ไว้ข้างบนได้เลยค่ะว่าฟังก์ชันนี้จะรองรับ event message ที่เป็น type ไหน ยกตัวอย่างเช่น type text นะคะ เท่านี้เองค่ะ ก็จะสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ในการจัดการกับ event webhook ที่เป็น type text ได้ง่ายๆ เพียงแค่ สองสาม บรรทัดเองค่ะ และสำหรับขาออกค่ะ หลายๆ คนน่าจะเคยยิง เอ พี ไอ reply message หาลูกค้าเองนะคะ และการเขียน เอ พี ไอ reply message หา user เองเนี่ย ก็อาจจะต้องมา handle exception เองนะคะ ทำให้มีความยุ่งยากค่ะ แต่ด้วยศักยภาพของ Line Bot เอส ดี เค นะคะ เพื่อนๆ สามารถที่จะเรียกคำสั่ง reply message หรือ push message ภายในบรรทัดเดียวจบเลยค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างในการเขียนโค้ด Line Bot เอส ดี เค บนภาษา Python ค่ะ ก็จะเป็นดังที่เห็นนะคะ ก็คือการประกาศ decorator ไว้ข้างบนค่ะ ว่าฟังก์ชันนั้นเพื่อนๆจะรองรับ Message Event Type ไหน แล้วภายในฟังก์ชันก็สามารถเรียกใช้งาน LINE Bot เอ พี ไอ ให้ทำนู่นทำนี่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่ง Message Reply Message หรือว่า Broadcast Message ค่ะ นอกเหนือจากฟังก์ชันเกี่ยวกับการตอบกลับ LINE User แล้วนะคะ ก็มีฟังก์ชันอื่น ๆ ที่มา support ครอบคลุมทุกการใช้งานเกี่ยวกับ LINE Messaging เอ พี ไอ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันในการจัดการ User Profile ฟังก์ชันในการจัดการ Rich Menu แล้วก็จัดการ Group Member หรือว่าการสนทนาภายในกลุ่มค่ะ ทุกอย่างบรรทัดเดียว จบง่าย รับรองว่าชีวิตนักพัฒนาแชทบอทของเรานั้นจะสะดวกสบายขึ้นจริง ๆ ค่ะ และเย้ในที่สุดเราก็จะได้เข้า part coding กันแล้วค่ะเพื่อนๆ โดยวันนี้นะคะตัวอย่าง coding ที่จะมาพัฒนาไปด้วยกันก็จะเป็นภาษา Python นะคะ โดย Python นะคะก็จะมี requirement file หรือว่า package ที่เราจะบอกนะคะว่าเราใช้งาน library ตัวไหนบ้างค่ะ โดย library ที่จะเอามาเล่นวันนี้นะคะ ก็จะมี LINE Bot เอส ดี เค ก็จะเป็นตัวที่จัดการ Webhook Event ต่างๆของ LINE Google Cloud Vision ก็คือตัวที่เรามาทำ โอ ซี อาร์ นั่นเองค่ะ Google Cloud Firestore ก็คือตัวที่เราจะมาใช้เป็นฐานข้อมูลนะคะ ในการเก็บสถิติการวิ่งค่ะ และสุดท้ายก็คือ Dialogflow ที่เรามาใช้เป็นมันสมองในการสนทนาโต้ตอบกับ LINE User ค่ะ เอาละค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มส่วนแรกกันเลยค่ะ ในการ coding ส่วนแรกนั้นนะคะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับ LINE Channel ค่ะ โดยเราสามารถที่จะ import LINE Bot เอส ดี เค เข้ามานะคะ ตามโค้ดนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีการประกาศตัวแปร สอง ตัวแปร ตัวแปรแรกนะคะ ก็จะเป็น handler และตัวแปรที่ สอง ก็จะเป็น LINE Bot เอ พี ไอ ค่ะ โดยเรามีการส่ง Channel Secret แล้วก็ Access Token เข้าไปนะคะ เพื่อให้สามารถทำการเชื่อมต่อกับ LINE Channel ของเราได้ค่ะ แน่นอนค่ะว่านักวิ่งของเราก็จะส่ง Message เข้ามาแล้วก็ส่งรูปเข้ามาค่ะ ในกรณีที่มีการส่ง text เข้ามานะคะ ก็จะมีการประกาศ handler ให้จัดการ event type ที่เป็น text message ค่ะ เมื่อได้รับข้อความมาแล้วนะคะ เราก็จะส่งข้อความนี้ต่อให้กับ Dialogflow ค่ะ Dialogflow นะคะ ก็จะทำการ detect intent ว่าจะตอบกลับนักวิ่งไปว่าอะไรดี เมื่อได้คำตอบแล้วก็จะใช้คำสั่ง reply message ในการตอบกลับกับนักวิ่งค่ะ และในแต่ละ event ที่ส่งรูปเข้ามานะคะ ก็จะประกอบไปด้วย message ไอ ดี ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถเรียกใช้ฟังก์ชัน get message content นะคะ ในการดึงรูปจาก LINE Messaging เอ พี ไอ ได้ค่ะ โดยสิ่งที่จะได้นะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ของรูปที่เป็นไฟล์ binary ค่ะ เมื่อเราได้คอนเทนต์ของรูปมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการส่งรูปนะคะ ให้ Cloud Vision เอ พี ไอ ค่ะ ซึ่งในโค้ดนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่า บีทมีการ import Cloud Vision นะคะ และเรียกใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Document Text Detection ค่ะ โดยการที่ส่งรูปเข้าไปนะคะ เราก็จะได้ข้อความทั้งหมดที่อยู่ในรูปออกมาค่ะ สิ่งที่ Cloud Vision เอ พี ไอ ทำการ โอ ซี อาร์ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ออกมาให้เรานะคะ ก็จะเป็น bounding box ค่ะ ที่บอกว่าข้อความแต่ละจุดอยู่ตรงไหนบ้างในรูปนะคะ แล้วก็มีข้อความทั้งหมดอะไรบ้าง จริงๆแล้วในการทำ โอ ซี อาร์ เพื่อนๆสามารถที่จะทำ pre-processing หรือ post-processing ได้ค่ะ ซึ่งก็จะช่วยให้การทำ โอ ซี อาร์ เพื่อดึงข้อมูลเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ ปกติเอกสารที่เราทำ โอ ซี อาร์ นะคะ ก็จะมี pattern ที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันค่ะ เราสามารถที่จะทำการ text localization หรือระบุว่าข้อความที่เราอยากจะได้อยู่ตรงไหน แล้วก็สร้าง pattern ของเอกสารขึ้นมานะคะ เพื่อที่เราจะได้ extract ข้อมูลออกมาจากเอกสารนั้นๆ ได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่วันนี้นะคะ วิธีการที่บิ๊จะมาชวนเพื่อนๆ extract ข้อมูลออกจากเอกสารนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างที่ง่ายๆค่ะ โดยการใช้ regular expression ค่ะ โดย regular expression นะคะ ก็จะเป็นการระบุ pattern ของข้อความที่อยู่ในเอกสารค่ะ เราสามารถที่จะระบุ pattern ได้นะคะ ว่าตัวอักษรที่เป็นบอกระยะทางการวิ่ง บอกเวลาการวิ่งนะคะ เป็นหน้าตาเป็นยังไงค่ะ แล้วก็ใช้ regular expression ในการดึงข้อมูลเหล่านั้นออกมาค่ะ เมื่อได้ข้อมูลสถิติการวิ่งเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะเรียกใช้ Google Cloud Firestore นะคะ ในการเก็บข้อมูลเหล่านี้ได้ค่ะ เราจะใช้ข้อมูลเหล่านี้ทีหลังในการส่ง report นะคะ หรือว่าวิเคราะห์การวิ่งค่ะ แล้วสถิติการวิ่งที่ได้นะคะ ก็จะทำการปั้นเป็น Flex Message แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน Reply Message ในการตอบกลับหานักวิ่งค่ะ เอาละค่ะ อีกหนึ่งของดีของแถมโบนัสที่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้ ก็คือ Line Messaging เอ พี ไอ มี Event Type ใหม่ที่เป็น Image Set แล้วค่ะ ซึ่ง Image Set นี้นะคะ จะเข้ามาช่วยให้ชีวิตของนักวิ่ง Virtual Run เนี่ยมีความสะดวกสบายแล้วก็ Friendly มากขึ้นนะคะ โดยนักวิ่งเนี่ยสามารถที่จะวิ่งหลายๆวันนะคะ เก็บรูปไว้ก่อนแล้วค่อยส่งหลายๆรูปพร้อมกันทีเดียวได้ค่ะ Event Type ที่เข้ามาก็จะเข้ามาในชื่อว่า Image Set ค่ะ โดยแต่ละรูปที่เข้ามานะคะ ก็จะบอกว่า Set ไอ ดี นะคะ มาจาก Image Set ไหน บอก Index ว่าเป็นรูปที่เท่าไหร่ใน Image Set นั้นค่ะ และเพื่อนๆนักพัฒนานะคะ ก็จะสามารถเขียนโค้ดในการสรุปผลการวิ่งนะคะ ของหลายๆรูปที่เข้ามาพร้อมกันทีเดียว แล้วค่อยส่งเป็น Flex Message ที่หน้าตาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องส่งหลายๆอัน ก็จะทำให้แชทบอทของเราดูดีมากขึ้นค่ะ ใน Use Case ที่เป็น โอ ซี อาร์ เพื่อนๆสามารถพัฒนาต่อยอด Running Assistant Bot Use Case อื่นๆได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Use Case ที่เป็น Plan and Inspiration นะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะแจ้งเตือน แผนการวิ่งนะคะว่าวันนี้คุณต้องวิ่งเพิ่มอีก สิบ กิโล แล้วก็ให้กำลังใจนักวิ่งนะคะ หรือในเรื่องของ running report นะคะ เราส่งวิเคราะห์การวิ่งนะคะว่า week นี้คุณวิ่งไปเท่าไหร่ คุณทำสถิติได้เท่าไหร่ และสุดท้ายก็คือในเรื่องการแข่งขันกับเพื่อนๆนะคะ เราสามารถที่จะส่ง flex message ที่เป็น ranking นะคะว่าคุณอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในการแข่ง virtual run แล้วก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ running assistant แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของสิ่งที่วิทย์นำมาฝากเพื่อนๆวันนี้ค่ะ เพื่อนๆคะ จริงๆแล้วนอกเหนือจาก running assistant ที่อยากจะมาชวนเพื่อนๆทำแล้วเนี่ย ใจจริงแล้วอยากชวนเพื่อนๆนำ Machine Learning เข้ามาใช้งานกับแชทบอทของเพื่อนๆกันค่ะ วันนี้บิ๊กก็เอา สี่ use case นะคะ มาเป็นไอเดียให้เพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเอาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ไปพัฒนาต่อยอดได้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะสร้างแชทบอทสาย Healthy นะคะ โดยที่ส่งรูปภาพอาหารให้กับแชทบอทนะคะ แล้วแชทบอทก็จะทำการ detect แคลอรี่ที่อยู่ในอาหารนั้นนะคะ แล้วก็แนะนำอาหารจานสุขภาพให้กับ user ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะสร้างแชทบอทสายช่วยเหลือสังคมนะคะ โดยส่งรูปภาพคนนะคะ แล้วใช้ computer vision ในการ detect คนหน้าเหมือนจากฐานข้อมูลคนหายนะคะ แล้วก็แจ้งเบาะแสเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยดูแลก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นแชทบอทสายรักสวยรักงามนะคะ โดยเฉพาะในช่วงโควิดล็อกดาวน์ที่ผ่านมา ใครหลายคนอาจจะไปคลินิกเสริมความงามไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันปิด ก็อาจจะเป็นแชทบอทนะคะ ที่เพื่อนๆ ถ่ายรูปสกินแคร์ ถ่ายรูปผิวหน้านะคะ แล้วใช้ computer vision ในการวิเคราะห์ผิวหน้าว่าควรจะรักษาสิวยังไง หรือว่าใช้สกินแคร์ตัวไหนค่ะ ท้ายที่สุดอีกหนึ่งไอเดียที่เจ๋งมากๆ นั่นก็คือแชทบอทสายท่องเที่ยวค่ะ ถ้าเปิดประเทศเพื่อนๆอยากไปเที่ยวที่ไหนกันคะ อาจจะส่งรูปสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไปให้กับแชทบอทนะคะ แล้วก็ให้แชทบอท detect สถานที่ท่องเที่ยว วิเคราะห์โปรแกรมทัวร์ที่เหมาะสมกับเพื่อนๆ ส่งมาให้เลยถึง ไลน์ ในมือถือสะดวกมากๆ ย้ำอีกครั้งนะคะ ชวนเพื่อนๆนำแชทบอทมาประยุกต์เข้ากับ Machine Learning แล้วก็ เอ ไอ Service กันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะนำเสนอไอเดียในการประยุกต์ เอ ไอ กับแชทบอทนะคะ พิมพ์เข้ามาด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมา discuss กันใน session คิว แอนด์ เอ ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำ Running Assistant Bot เพิ่มเติม อยากจะศึกษาละเอียดมากขึ้นนะคะ บิดมี Medium แปะไว้ให้ในคอมเมนต์ค่ะ แล้วเจอกันใน คิว แอนด์ เอ นะคะเพื่อนๆ